ร้านสมจันทร์ซาวด์บ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ 0650945779 นะครับ อ่ะ มื้อนี้ครับ พาพี่น้องมาเบิ่งเครื่องปั่นไฟนะครับ เครื่องผลิตกระแสไฟนะครับ ขนาด 5.5 นะครับ กิโลวัตต์นะครับ น่าสิเอิ้นว่าจั่งซี้เนาะนะครับ เป็นของไฮโน่นะครับ น่าจะอ่านว่าไฮโน่นะครับ อันนี้ก็บ่มั่นใจคือกันนะครับ มีแต่ภาษาอังกฤษครับผม 5GF-LDE New นะครับ ขนาด 5.5 นะครับ เป็นเครื่องผลิตกระแสไฟ เป็นของดีเซลนะครับ มีล้อให้เข็นนำนะครับ น้ำหนักก็อยู่ประมาณ 160 กว่าโลนะครับ 160 100 ปลายๆ นี่แหละนะครับผม เป็นเครื่องดีเซล 1 สูบนะครับ แล้วก็มีกุญแจนะครับ กุญแจเปิดปิดนะครับผม มีฟิวส์นะครับ อันนี้ก็มีมิเตอร์นะครับ วัดกำลังไฟขาออกนะครับ มีเบรกเกอร์ off on นะครับ แล้วก็มีกาว มีไฟ 12 โวลต์นะครับ แล้วก็ไฟ AC 220 โวลต์นะครับ เป็นปลั๊กแบบขาล็อกนะครับ ล็อกให้แน่นจริงๆ เลยนะครับ สภาพเครื่องนะครับ สภาพเครื่องสำหรับผมก็ถือว่าสภาพก็ยังกิ๊กๆ อยู่ครับผม สภาพยังดีๆ อยู่นะครับ ใช้งานปกตินะครับผม หรือว่าพี่น้องจะมาทดลองนะครับ ให้มาลองด้วยตนเองนะครับ ร้านก็อยู่ที่อำเภอเกษตรวิสัยนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนี่แหละนะครับ เวลาเราจะสตาร์ทเครื่องนะครับ เราก็เอาฝาบนนี่เปิดออกนะครับ นี่ <laughs> ยกง่ายครับผม พุ่นแล้วนะครับ ถ้าพี่น้องจะสตาร์ทเครื่องก็เอานี่ลงนะครับ แล้วก็กดสตาร์ทเลยนะครับ แล้วก็หมุนกุญแจสตาร์ทได้เลยนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็ลืมนะครับว่าเขาเอิ้นว่าอิหยังบุนะครับ เอ้า ซ่างมันเถอะครับ ผมคิดบ่ออกตัวนี้นะครับ แล้วก็มีโฟมนะครับ โฟม มีฟองน้ำนะครับ เพื่อลดเสียงนะครับ กักเก็บเสียงในตัวเครื่องให้ได้ดียิ่งขึ้นนะครับผม เครื่องดีเซลนะครับ นี่เป็นเครื่องดีเซลนะครับ ประหยัดนะครับ รุ่นนี้ทางร้านนะครับ เอามาใส่เองนี่แหละนะครับ เดี๋ยวเลยถึงเวลาก็ขายออกไปเลยนะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับ ราคาโทรเข้ามาคุยกันได้นะครับ ราคาโทรเข้ามาคุยกันได้เด้อนะครับ ไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ ราคาคุยกันได้ หรือเข้ามาเอง เข้ามาดูด้วยตัวเองนะครับ ร้านอยู่ที่อำเภอเกษตรวิสัยนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม เดี๋ยวพาเบิ่งรอบเครื่องครับ ฝั่งนี้ก็เป็นอีกฝั่งข้างหน้าข้างหลังเนาะ มันบ่ ก็บ่มั่นใจ อันนี้จะเป็นฝั่งระบายความร้อน อันนี้ท่อไอเสียครับ นี่ฝั่งนี้ระบายความร้อนนะครับ อันนี้ก็เป็นถังน้ำมันนะครับ มีสูบเดียวนะครับ อันนี้เครื่องจะเร่งนะครับ สำหรับเครื่องเสียงนะครับ 4 คูณ 4 นะครับ สบายนะครับ 4 คูณ 4 สบายเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นด้านข้างนะครับ อีกฝั่งหนึ่ง 4x4 สบายนะครับ 6x6 เล่นได้เหมือนกันนะครับ แต่ 8x8 ไม่ไหวเด้อนะครับจำกัดอยู่ที่ 4x4 นะครับ เครื่องใช้งานปกติเข้ามาเช็คด้วยตนเองนะครับ ส่วนราคาเข้ามาคุยกันได้นะครับประมาณ 20,000 ต้นๆนี่แหละนะครับคันพี่น้องสิเข้ามานะครับ หาทีมงานมายกซอยจากสองคนนะครับ ว่ามันเครื่องนี้มันก็อยากหนักจักหน่อยนะครับสองคนนี่จะขึ้นยากอยู่ครับสามคนก็ขึ้นง่ายขึ้นสี่คนนี่สบายเลยครับ ยกสี่คนนะครับผมหรือเข้ามาดูด้วยตนเองนะครับผมเดี๋ยวจะลองสตาร์ทให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อนะครับเสียบกุญแจเข้าไปครับปั๊บสตาร์ทเครื่องเรียบร้อยนะครับ ปั๊บกสิประมาณนี้นะครับผม เวลาใส่งานนะครับ เอาเบรกเกอร์ขึ้นไฟนิ่งนะครับตัวนี้ นี่นะครับการเสียงนะครับ เวลาใส่งานก็สิประมาณนี้นะครับ ถามว่าดังบ่มันก็ดังนะครับ <laughs> เป็นเครื่องหน่อยเครื่องสูบเดียวนะครับผมแต่ว่าเงียบบ่ก็เงียบอยู่ผมว่านะครับอ่ะโอเคครับผมสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เด้อที่เบอร์ 0650945779 นะครับ เข้ามาดูด้วยตนเองนะครับผมไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับ เขามาเบิงนะครับ มาพูดคุยกันเบิงนะครับผมอ่ะโอเคครับผม